แล้ววันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี 2 วัน 1 คืน โดยที่เราไม่ได้ล่องแพเลย ที่แรกครับเราจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณที่นี่นะครับบอกเลยว่าน้ำเป็นสีเขียวมรกตน้ำใสมากๆ ถัดมาฮะเราจะไปคาเฟ่ที่มีชื่อว่า The Village Farm to Cafe ที่นี่นะครับมีจุดถ่ายรูปเพียบเลย พื้นที่กว้าง มีความเป็น Social Distancing และที่สำคัญมีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเอง แล้วคืนนี้นะครับเราจะพักที่สาครินทร์วัลเล่ที่พักที่นี่นะครับบรรยากาศ feel good มากๆ และวันต่อมาครับเราจะไปอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรี นั่นก็คือต้นจามจุรียักษ์ ซึ่งทุกคนนะครับห้ามพลาดเลย ต่อด้วยคาเฟ่สุดท้ายครับ จะเป็นคาเฟ่ที่จำลองป่าสไตล์ tropical นั่นก็คือ Rain Forest Cafe และทั้งหมดนี้ก็คือกาญจนบุรี vlog 2022 สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Get Go On รายการที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของคนบาป 2022 มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ สถานที่แรกนะครับที่ผมจะพามาชมนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนั่นเอง น้ำตกที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน ระยะทางจากชั้น 1 ถึงชั้นที่ 7 ประมาณ 1,500 เมตรนะครับทางเดินเขาก็ทำทางเดินแบบสะดวกสบายเลยนะครับมีการปูคอนกรีตปูหินนะครับเดินสะดวกสบายมาก แต่จะมีบางช่วงนะครับที่อาจจะต้องปีนป่ายนิดนึง adventure นิดนึงแล้วก็ไฮไลท์ที่นี่นะครับน้ำตกของเขาจะอยู่ที่ชั้นที่ 7 นั่นเอง เขาบอกว่าถ้ามาช่วงที่น้ำเยอะเนี่ยน้ำที่ไหลลงมาบนหินนะครับมันจะเหมือนช้างสามเศียรนะครับหรือช้างเอราวัณจนเป็นที่มาของชื่อน้ำตกที่นี่ครับน้ำตกเอราวัณ คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าน้ำโคตรใสนะครับใสไม่พอเป็นสีเขียวมรกตอีก แล้วก็มีปลาแหวกว่ายในน้ำซึ่งผมไม่เคยเห็นน้ำตกที่แบบสีเขียวมรกตแล้วก็ใสขนาดนี้นะครับ แล้วก็จากที่ผมไปสอบถามมานะครับเขาบอกว่าบริเวณแถวนี้เทือกเขาส่วนใหญ่นะครับเป็นเทือกเขาหินปูนนะครับมันเลยมีพวกหินปูนนะครับหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะละลายมากับในน้ำมันเลยทำให้ไม่มีพวกขี้ตะไคร่หรือสาหร่ายเนี่ยเจริญเติบโตหรือขยายพันธุ์น้ำมันเลยใสแบบนี้นะครับคือแบบ ดีอ่ะสวยมากอ่ะ ระหว่างที่เราเดินนะครับในป่าเนี้ยคือประมาณหลังจากชั้นที่ 5 เป็นต้นไปเนี่ยทางก็จะเริ่ม advance แล้วแบบนี้ advance หน่อย <laughs> ก็จะต้องใส่ผ้าใบมาหน่อย ผมนี่โหโคตรเหนื่อย โอ้ ไปต่อ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้นที่ 7 อยากให้ทุกคนตะโกนดังๆว่า ใช่โย โคตรเหนื่อย นี่ครับ ดูพร้อมกันเลยครับ โอ้โหมันสวยจริงๆครับ ในที่สุดเราก็มาถึงชั้นที่ 7 จนได้ ผมขอนั่งพักก่อน คืออย่างนี้ครับ อยากจะบอกว่า ถ้าใครร่างกายไม่พร้อมนะครับ หายใจก่อน ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าใครร่างกายไม่พร้อมนะฮะ ก็ แนะนำว่าอย่าขึ้นมาหลังจากแบบชั้นที่ 5 อะไรเงี้ย ไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าใครแบบแข็งแรงนะครับ ร่างกายพร้อมก็ขึ้นมาเลยครับ ก็สวยจริง ระยะเวลาเดินทางก็อยู่ที่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ จากที่ผมขึ้นมาชั้น 1 จนถึงชั้นที่ 5 นะครับ 2 ชั่วโมง แล้วก็น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังมีปลา อยู่เหมือนเดิม โอ้ สุดยอดครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีบไปที่พักกัน ที่พักที่เราจะพักในวันนี้ก็คือสาครินทร์วัลเล่นะครับ เดินทางก็อยู่ที่ประมาณสัก เกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปเพราะมันจะมืดก่อน โอเค เดี๋ยวผมล้างหน้าล้างตาทีเดียวแล้วก็เจอกันที่พักเลย ครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชื่อที่พักว่าสาครินทร์วัลเล่นะครับ บรรยากาศดีมาก โคตรดี โคตรแจ่มแมว นี่ซ้ายมือสระว่ายน้ำ แล้วบ้านมันก็จะเป็นหลังประมาณนี้นะครับ บ้านพักที่ผมพักวันนี้นะครับก็จะโอ้แสง บ้านพักที่พักในวันนี้นะครับจะเป็นห้องชุดนะครับ2ห้องนอนแต่ห้องน้ำไม่รู้มีกี่ห้องนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเดินขึ้นมาครับตรงนี้ก็จะมีกระจกนะครับเข้าออกได้หรือเปล่า เข้าออกได้แหละตรงนี้เข้าออกได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่นั่งนะครับชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนั่งรับบรรยากาศด้านนอก นี่ดูพร้อมกันเลยโอ้โห เฮ้ยกว้างนะ ทำเป็นเล่นไปกว้างนะครับ ดูสิตกแต่ง เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เปิดไฟอยู่ตรงไหนวะไฟหาปุ่มเปิดไฟก่อน <laughs> เดี๋ยวหาที่เปิดไฟแป๊บ นี่เอาใหม่ โอ้โห ไฟสวยครับอ่ะเอาตรงนี้จะเป็นโซนรับแขกนะครับแล้วก็ตกแต่งอารมณ์แบบยุโรปเลยนะครับโซนแบบยุโรปตกแต่งแบบน่ารักมากถัดมาขวามือครับจะมีโต๊ะกินข้าวนะครับโต๊ะกินข้าวห้องน้ำมาเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำอ๋อเข้าห้องน้ำได้2ทางครับห้องรับแขกก็ได้หรือห้องนอนฝั่งนี้ก็ได้ นี่อ่ะเดี๋ยว ผมเดินเข้าห้องฝั่งนี้เลยละกันห้องนอนห้องแรก น่ารัก หลังคาจะสูงมากครับดูปลอดโปร่งสุดๆนี่ครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะห้องอีกห้องหนึ่งนะครับเตียง6ฟุตเหมือนกันครับ หลังคาก็ปลอดโปร่ง สวยงาม มีทีวีให้นะครับทีวีเท่ากับว่ามีครบทุกห้องเลยนะครับห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอน2ห้อง ดูห้องน้ำห้องนี้กัน โอ้โหอันนี้คือห้องใหญ่นั่นเอง นะครับมีอ่างน้ำสวยงามนะครับแล้วก็มี โต๊ะอ่างล้างหน้าอะไรก็ตามปกติของห้องน้ำ โห สุดยอดมากที่พัก ตกแต่งน่ารักดีครับแล้วก็บริเวณด้านนอกของโรงแรมนะครับมีพื้นที่ที่แบบ กว้างมากกว้างมากอ่ะเพราะว่า มีสวนแบบ ดูร่มรื่นมีสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ทางเดินเนี่ยก็ มีต้นไม้ต้นปาล์มหรือเปล่าไม่รู้ นะครับปลูก ลายล้อมไว้หมดเลย บรรยากาศ feel ดีสุดๆครับโอ้โหโอ้โหแดดแยงตา หน้าเลียแดด อรุณสวัสดิ์ช่วงเช้าฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 ผมกำลังจะไปทานข้าวต้ม แล้วดูแบบบรรยากาศตอนเช้า โคตรดี ดีมากครับคุณผู้ชม แล้วแบบมีความเป็น private มากครับ แทบไม่มีใครเลย โห ไม่น่าเชื่อครับว่ากาญจนบุรีไม่ได้มีแค่ที่พักล่องแพนะครับ ยังมีแบบที่พักบนฝั่งบนบกอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปห้องอาหารกัน อาหารเช้าที่นี่นะครับ จะมีมื้อหลักคือเราต้องสั่งเขานะครับ จะมีข้าวต้มไก่ ข้าวต้มหมู แล้วก็พวก American breakfast นะครับ พวกไข่ดาว ไส้กรอกอะไรพวกนี้ ส่วนที่เป็นบาร์นะครับ ก็มีให้ทานเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ซีเรียลนะครับ แล้วก็ขนมจีบ น้ำส้มอะไรเงี้ย เขาก็มีให้ แล้วก็บรรยากาศเนี่ย อยากให้คุณผู้ชมเห็นมาก โคตรดี มีเสียงนกเสียงไม้นะครับ โอ้โห บรรยากาศแบบ feel ดีมากอะโอเค เดี๋ยวผมลองชิมข้าวต้มก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง ที่ผมสั่งมาจะเป็นข้าวต้มไก่อร่อย ไม่ต้องปรุง เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นั่นก็คือ ต้นจามจุรียักษ์นั่นเอง โคตรใหญ่ ในกล้องอาจจะดูแบบไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ถ้ามาดูด้วยตัวเองนะครับ ใหญ่มาก ซึ่งต้นนี้นะครับเขาบอกว่ามีอายุมากกว่า 100 ปีนะครับ และที่นี่นะครับเขาก็ได้สร้างสะพานล้อมรอบไว้เป็นทางเดินนะครับ เพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้เดิน แล้วก็ไม่เหยียบกิ่งก้านนะครับ หรือรากไม้ให้เกิดความเสียหายแต่ต้นใหญ่มากอะ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใหญ่ได้ขนาดนี้ดูดิกล้องผมมาใกล้ๆเก็บไม่หมดอ่ะนี่ขนาดเปิดเลนส์วายแล้วนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปเลยนะครับ จะเป็นคาเฟ่นะครับชื่อว่า Village Farm to Cafe นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่กว้างมากขี่จักรยานได้มีมุมถ่ายรูปเพียบเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Village Farm to Cafe แล้วนะครับก็จะเป็นคาเฟ่ตกแต่งสไตล์ฟาร์มนะครับแบบชิลๆหน่อยนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเองด้วยนะครับสาย drip สายกาแฟเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเขามีเมล็ดกาแฟหลากหลายชนิดมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังเพราะเขาบอกว่าพื้นที่ที่เนี่ยกว้างมากมีที่ถ่ายรูปเยอะแน่นอน พื้นที่ในร้านของเขานะครับ <laughs> โคตรกว้างครับ กว้างมากคือแบบ เดี๋ยวผม ให้ดูรอบๆนี่ครับ โอ้เป็นทุ่งหญ้าครับที่ค่อนข้างกว้างมากๆแล้วก็ตอนเย็นนี่เขาจะมี ดนตรีมาเล่นด้วยมีเก้าอี้เปนะครับเหมือนออกแนวปิกนิกนะให้มานั่งดื่มด่ำนะครับกับพวกบรรยากาศเพลงกับธรรมชาติ แต่บอกเลยว่าคือดีอ่ะมันกว้างมากคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าแดดร่มนะครับก็จะมีจักรยานนะครับบริการให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ปั่นเล่นนะครับมันจะอยู่ตรงตามเนี่ยครับเขามีเส้นถนนปูนนะครับที่เท ลาดยางปูนไว้อยู่ ก็สามารถมาปั่นเล่นได้นะครับมานั่งเล่นได้อีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาครับ ก็จะมีลานไม้นะครับที่ยื่นไป ที่สระน้ำ นี่ตรงนี้เลย จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป แต่แบบ ผมอยากให้ ทุกคนได้เห็นจริงๆว่ามันสวยมากครับ สวยสวยคือดีอ่ะเดี๋ยว ไปชม insert วิดีโอกันดีกว่า ป้าเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ต่อไปเลยละกันนะฮะมันจะเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Rain Forest เดินทางไม่ไกลมากครับอยู่ใกล้ๆละแวกนี้แหละป้าเดี๋ยวไปเจออีกคาเฟ่หนึ่งกันเลย
Do you want to know?
ตอนนี้เราอยู่ที่ Rain Forest Cafe แล้วนะฮะ ก็คือที่นี่เนี่ยจะเป็นคาเฟ่ที่จำลองเหมือนเราอยู่ในป่าเลยนะครับร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีควันหมอกจำลองนะครับสำหรับช่วงเที่ยงๆนะครับ ที่แบบไม่รู้จะไปที่ไหนหาคาเฟ่ร่มๆนะ ที่นี่ผมแนะนำเลย อากาศดีแน่นอนร่มรื่นปะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะเป็นอย่างไร
In a distant land lived a mighty king, and he asked his men for a magic ring that could serve him in both his misery and joy. And so his servants searched, they searched far and wide, but no such ring did the servants find. They had given up, they were out of time and hope. To seeking solace in a wise man, they
ตอนนี้ก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็พวกอาหารอะไรเงี้ย เมนูเขามีหลากหลายนะครับ พวกเบเกอรี่เค้ก อาหารคาวอะไรเงี้ย ต่างประเทศ อาหารไทย น้ำปงน้ำปั่นอะไรก็มีครบนะครับ แล้วก็ภายในของคาเฟ่นี้นะครับ ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ เพราะว่ามีน้ำตกด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดี ช่วงเที่ยงเนี่ย ถ้าใครที่มาการแล้วอากาศร้อนอะไรเงี้ย ไม่รู้จะไปไหนนะ มาที่เนี่ยแนะนำเลย เพราะร่มรื่น เพราะเขามีไอหมอกด้วยอ่ะ มีไอหมอกมันทำให้ มันชุ่มฉ่ำไปอีกนะครับ ก็ลองมาดู
Delivered from their terrible task. How the servants' hearts did swoon and sing as a wise man carved into a ring. This too shall pass.
จบแล้วนะฮะทริปเที่ยวกาญจนบุรีอัปเดต 2022 ทริปนี้นะครับก็ถือว่ามาเที่ยวครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเที่ยวธรรมชาตินะครับ ที่พักบรรยากาศดีนะฮะ แล้วก็คาเฟ่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักมีจุดถ่ายรูปเพียบเลย ไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวแบบครอบครัวหรือมากับเพื่อนฝูงนะครับ ก็มีความสุขแตกต่างกันนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Get Go On ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนต้องคอยติดตามชม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย